กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประกอบช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม Zoo Coin นะครับนี่แอปนี้นะครับก็มาใหม่นะครับแต่ว่าก็เปิดมานานแล้วแหละนะครับซึ่งผมนะครับก็ไม่ได้ทำนานเลยนะครับสำหรับเกมนี้ผมว่านะครับจะถอนภายในคลิปหน้าคลิปหน้านะครับก็ไม่ได้ถอนสักทีนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ได้แน่นอนนะครับภายใน อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าไม่เกินอาทิตย์หน้าแน่นอนนะครับต้องได้ถอนเงินเกมนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับได้ทำสำหรับเกมนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับอาจจะหาเหรียญยากนิดนึงนะครับเราต้องดูโฆษณาบ่อยมากนะครับสำหรับ ตัวเกมนี้เราถึงจะสามารถได้รับเหรียญ เกมนี้มานะครับถือว่าหายากมากนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับต้องใช้ประมาณถึง สองแสน เหรียญนะครับทุกคน ก็ยากจริงๆนะครับถึง สองแสน เหรียญทุกคนถึงจะสามารถถอนได้ ขั้นต่ำสิบ บาททุกคนถือว่าหายากมากนะครับเหรียญ แต่ว่าถ้าเราไม่ดูโฆษณานะครับเราจะไม่ได้รับเหรียญนะครับซึ่งวิธีการหาเหรียญนะครับเราจะสามารถหาได้จากวิธีเดียวนะครับก็คือวิธีการ เล่นเกมอย่างเดียวนะครับไม่มีการเชิญเพื่อนแม้แต่อย่างใดนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆ แถมแบบนี้นะครับยังดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยส่วนสำหรับ iOS นะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า iOS จะสามารถโหลดได้หรือเปล่าส่วนการถอนเงินนะครับจะอยู่แถบมุมบนด้านขวามือจะเป็นรูปเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้ก็จะเป็นการถอนเงินนะครับขั้นต่ำสิบ บาทสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับทุกคนจะใช้เหรียญประมาณสิบล้านเหรียญนะครับในการ ถอนเงินหนึ่งครั้งทุกคนถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับสิบล้านเหรียญถ้าเป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ บาทใช้แค่ประมาณหนึ่งล้านเหรียญเองนะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับติดตามคลิปแล้วก็สำหรับใครที่เคยเล่นแอปนี้อยู่แล้วนะครับก็ฝากเพื่อนคอมเมนต์ด้วยว่าแอปนี้สามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ